วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสำนักงานใหญ่ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก โดยมีนางโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโก นายสรัญเจริญสุวรรณ เอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภริยา นางสาวสุปราณีคำยวง รองผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโก และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับนางโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโก จากนั้นเสด็จไปยังห้องรับรองพิเศษโลเวนดอลชั้น 7 ทรงหารือเกี่ยวกับพระวิสัยทัศน์ด้านวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ และการเสริมพลังเยาวชน ร่วมกับนางโอเดร อาซูเล ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโก และนายเออร์เนสโต ออตโตเน่ ผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกด้านวัฒนธรรม โดยมีพระดำรัสถึงการทรงงานด้านงานหัตถศิลป์ ภูมิปัญญาของประเทศไทย ที่ทรงนำความรู้ที่ทรงศึกษา พระปรีชาสามารถ และพระประสบการณ์ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอ รวมทั้งทรงนำแนวคิดที่เป็นสากล มาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทย และงานหัตถกรรมให้มีความทันสมัย และน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จนเกิดเป็นโครงการพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก รวมถึงทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยทรงเข้ามาดูแลสถาบันสิริกิติ์ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งทรงเป็นประธานที่ปรึกษา ในการนี้ทรงแนะนำหนังสือพระนิพนธ์ที่รวบรวมพระกรณียกิจด้านต่างๆ และโครงการพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ประกอบด้วยหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือ Thai Textile Trend Book ซึ่งทรงเป็นบรรณาธิการบริหารตั้งแต่เล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 5 ด้วยมีพระประสงค์ให้เป็นหนังสือที่อ้างอิง และรวบรวมข้อมูลด้านศิลปะที่ได้มาตรฐานสากล สามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่มทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษาด้านแฟชั่น เนื่องจากหนังสือแฟชั่นหรือ Trend Book เป็นหนังสือที่มีราคาแพง ซึ่งผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกกล่าวชื่นชมถึงแนวทางการทรงงานที่ถือเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อการเรียนรู้และเข้าถึงองค์ความรู้สำหรับบุคคลทั่วไป ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเน้นย้ำถึงบทบาทของพระองค์ในการสร้างสรรค์และส่งเสริมงานผ้าไทยและงานหัตถกรรมไทยผ่านโครงการพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยเฉพาะการนำพระประสบการณ์ด้านแฟชั่นและศิลปะมาส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพงานหัตถกรรมผ่านการดำเนินโครงการต่างๆไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศได้แก่ Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนประกอบด้วยโครงการดอนกอยโมเดลและโครงการนาวาโมเดลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโครงการชาติพันธุ์โมเดลในภาคเหนือและโครงการบาติกโมเดลในภาคใต้ นอกจากนี้มีพระดำรัสถึงพระกรณียกิจด้านการเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทยที่โปรดให้สถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลกร่วมเผยแพร่ภูมิปัญญาของประเทศไทยเพื่อให้ชุดไทยและผ้าไทยเป็นที่รู้จักต่อนานาชาติรวมทั้งคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบที่มีจุดเริ่มต้นจากปี 2503 ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเยือนต่างประเทศทรงเห็นว่าสตรีไทยยังไม่มีชุดประจำชาติที่ชัดเจนจึงมีพระราชดำริให้ศึกษาค้นคว้าการแต่งกายไทยสมัยต่างๆและออกแบบชุดที่แสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทยแล้วได้พระราชทานรูปแบบชุดให้เป็นชุดประจำชาติรวม 8 แบบตั้งชื่อชุดตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆประกอบด้วยชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ โดยปัจจุบันชุดแต่งงานของสตรีไทยนิยมสวมใส่ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์และชุดไทยบรมพิมาน ทั้งนี้ประเทศไทยได้เสนอชุดไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโก ซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของยูเนสโกในปี 2569 โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นางโอเดรอาซูเลผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติและเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์รวมทั้งการขับเคลื่อนวัฒนธรรมตลอดจนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศไทยด้วยยกย่องในพระอัจฉริยภาพด้านการส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยทรงเป็นคนไทยพระองค์แรกที่ทรงได้รับการถวายพระเกียรติคุณในด้านนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจน้อยใหญ่ทรงตั้งพระทัยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนอาทิทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงจัดตั้งกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของโครงการศิลปาชีพเมื่อปี 2515 ณ บ้านนาว่าอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ทรงตั้งพระทัยฟื้นฟูลวดลายภูมิปัญญาพื้นถิ่นให้มีความร่วมสมัยเป็นสากล รวมทั้งเสด็จไปพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาลวดลายผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่มสมาชิกโครงการศิลปาชีพในทุกภูมิภาคทั่วไทยอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนพระราชทานลายผ้ากว่า 10 ลายจนทุกวันนี้ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าไทยเป็นที่ต้องการของตลาดและกลุ่มผู้ผลิตมีรายได้ที่มั่นคง โอกาสนี้มีพระดำรัสถึงการได้รับการถวายประกาศเชิดชูพระเกียรติในครั้งนี้
I was thinking of my grandmother,
Oh.
and I was thinking of my grandparents. I was thinking of Ma Tong. Is a Sirinthorn, and then this I would like to say thank you so much for from our nation and our nation, my students, and all the people that work those things that you saw it, and merci infiniment. Et je suis vraiment honorée. Et aujourd'hui, c'est vraiment grand histoire pour tous les deux, pour vous et nous. Merci.
Merci beaucoup, merci Your Royal Highness. Félicitations, merci et bravo pour cette continuité. Bravo, merci.
ในการนี้พระราชทานกระเป๋าผ้าไทยที่ทรงออกแบบและผ้ายกลายพระราชทานย้อมสีธรรมชาติจังหวัดลำพูนจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกแก่ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกเพื่อเป็นที่ระลึกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 16:55 น.วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลแด่สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีจินตากรมหาเถระเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 5 พระกรรมวาจาจารย์เนื่องในวันคล้ายวันมรณภาพ สมเด็จพระพุทธปาพจนบดีมีนามเติมว่าทองเจือสายเมืองฉายาจินตกาโรเมื่อวันที่เกิดเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2451 และได้อุปสมบทเมื่อปี 2472 ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2551 สิริอายุ 100 ปี ตลอดชีวิตได้ประกอบกรณียกิจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลคณะสงฆ์กิจการพระพุทธศาสนาและประเทศชาติเป็นอเนกประการ โดยดำรงตำแหน่งต่างๆ เช่น กรรมการมหาเถรสมาคม แม่กองงานพระธรรมทูต สังฆมนตรีช่วยว่าการองค์การเผยแผ่ ประธานกรรมการคณะธรรมยุตและองค์อุปถัมภ์โรงเรียนวัดราชบพิตร
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับกรมป่าไม้โดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 ตากจัดขึ้นณจุดปลูกป่าบ้านแม่ละคีอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเพื่อสนองพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดตามพระบรมราโชบายมุ่งเน้นการแก้ปัญหาการปลูกพืชเสพติดและการบุกรุกพื้นที่ป่าเปลี่ยนพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้เป็นต้นแบบการเพิ่มพื้นที่สีเขียวที่คำนึงถึงการอยู่ร่วมกันของคนกับป่าใช้รูปแบบโครงการหลวงหรือ Royal Project Model ด้วยการสร้างอาชีพแก่เกษตรกรส่งเสริมการปลูกป่าร่วมกับไม้เศรษฐกิจเพื่อให้เกิดความมั่นคงสร้างจิตสำนึกให้ตระหนักถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศอย่างยั่งยืนมีเป้าหมายปลูกป่า7 ไร่ 3 งานกล้าไม้ 3,000 ต้นอาทิต้นอินทนินต้นยางนาต้นกะลาปะพฤกษ์และต้นเสี้ยวดอกขาว จากนั้นเป็นประธานประชุมติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตากซึ่งเป็นศูนย์ต้นแบบแห่งแรกในรัชสมัยที่มุ่งแก้ปัญหาความยากจนการปลูกพืชเสพติดและการเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติด้วยการพัฒนาภาคเกษตรและนอกภาคเกษตรส่งเสริมพืชเศรษฐกิจทดแทนฝิ่นฟื้นฟูป่าต้นน้ำและสร้างความมั่นคงให้ชุมชนอย่างยั่งยืนปัจจุบันประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ 175 ครัวเรือนมีรายได้หมุนเวียนกว่า 3 ล้านบาทจากการพัฒนาและส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจได้แก่กาแฟกลุ่มพืชผักและกลุ่มไม้ผลรวมถึงการแปรรูปผลผลิตและส่งเสริมงานหัตถกรรม
ที่อาคารเรียนรู้เรื่องโขนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการสร้างฉากโขนสำหรับใช้ในการจัดแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพประจำปี 2568 ซึ่งเป็นการแสดงโขนตอนสัตยาพาลีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และ 12 สิงหาคม 2568 การแสดงโขนตอนสัตยาพาลีเป็นตอนหนึ่งของบทละครเรื่องรามเกียรติ์ที่พระราชนิพนธ์ขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ไทยนี้โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยในมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนในทุกมิติโดยรวบรวมครูผู้เชี่ยวชาญและศิลปินทุกแขนงร่วมกันศึกษาค้นคว้าศาสตร์และศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาของการจัดแสดงโขนทั้งเครื่องแต่งกายศิลาภรณ์หัวโขนและเครื่องประดับทุกชนิดของโขนขึ้นมาใหม่อย่างสวยงามพร้อมฝึกฝนเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อสืบทอดการแสดงโขนปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานเพื่อให้มรดกทางวัฒนธรรมชั้นสูงของชาติคงอยู่คู่แผ่นดินอย่างยั่งยืน สำหรับการแสดงโขนตอนสัตยาพาลีจะจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยระหว่างวันที่ 6 พฤศจิกายนถึง 8 ธันวาคม 2568 ผู้สนใจซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2568